Sure. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not much time left today.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฟ้าครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ มอเตอร์วาไรตี้ by รวิพลนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวคราวในแวดวงการยานยนต์เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลานี้โดยประมาณนะครับ ไปจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา วันนี้ผมรวิพล สุวรรณผ่องครับ
และดิฉันฟ้า ธารทิวา อิ่มใจบุญค่ะคุณผู้ชมนะคะจะได้เต็มอิ่มกับช่วงที่หนึ่งของเราค่ะ
ครับ
เป็นการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะคะ ในแวดวงยานยนต์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะและช่วงที่สองของเรานะคะ
อืม
เป็นช่วงของปรึกษาปัญหารถยนต์ค่ะให้คุณผู้ชมโทรเข้ามานะคะ
ครับ
ปรึกษาปัญหารถยนต์กันได้แบบสดๆเลยที่เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปดถึงเก้า นะคะ หรือจะเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะที่สามารถส่งเข้ามาได้ตลอดระยะเวลาของรายการเลยนะคะ
อือฮึ
พิมพ์ เอ็ม นะคะเว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ
ครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายของ
ใช่ใช่แล้ว
งาน Motor Expo หรืองานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่
ยานยนต์ครั้งที่สามสิบค่ะ
สามสิบนะครับ ก็พูดกันง่ายๆว่า <coughs> ขออภัยครับ พูดกันง่ายๆว่า เต็มอิ่มแล้วก็จุใจกันเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
เรียกว่าเรียกว่าในตลอดระยะเวลา สิบ วันที่ผ่านมา แล้วก็หลายคนก็จับจองรถที่ชอบนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคันที่ใช่กันไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็นอกจากว่าทางรายการของเราก็จะขอให้ได้รับรถไวๆก็แล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะเอาใจ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะ เหตุการณ์บ้านเมืองจะไม่ค่อยจะเรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่มันวุ่นวายกันนิดๆหน่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็ มาเรามาดูเรื่องของสรุปยอดการจองรถภายในงานกันดีกว่านะครับ เพราะว่าสุดท้ายนี้ยอดรวมการจองเนี่ยก็คือคือเขาต้องคิดว่า เก้าวัน
เก้าวันนะคะยังไม่รวมวันนี้ใช่เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
เก้าวัน อาจจะไม่รวมวันนี้ครับ ซึ่งเก้าวันนี้ผมไม่น่าเชื่อจริง
ค่ะสำหรับใช่ค่ะอันดับที่หนึ่งนะคะยังคงรักษายอดจองนะคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยนะคะนั่นก็คือ
เป็นไงบ้าง
โตโยต้า เองค่ะมียอดจองนะคะรวมแล้ว เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสอง คันค่ะอันดับที่สองนะคะก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะได้แก่
ครับ
Honda ค่ะที่มียอดจองตอนนี้นะคะ ห้าพันห้าสิบเจ็ด คันค่ะส่วนในอันดับที่สามนะคะก็เป็นของทาง Isuzu ค่ะ สามพันสองร้อยแปดสิบสาม คันอันดับที่สี่ของ
ครับ
Nissan ด้วยยอดจอง สามพันหนึ่งร้อยเก้า คันค่ะและอันดับที่ห้านะคะเป็นของ Mitsubishi ค่ะด้วยยอดการจอง สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คันค่ะ
ครับดูเหมือนว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอันดับนะครับ เพราะว่าตัวเลขตัวนี้ก็
ใช่ค่ะ
ที่ น้องฟ้าเองและผมเองก็ได้ได้บอกมาเนี่ยก็คือโตโยต้าอันดับหนึ่ง Honda อันดับสอง Isuzu อันดับสามนะครับแล้วก็มาเป็นอะไรนิสสันอันดับสี่แล้วก็
ใช่ค่ะ นิสสัน แล้วก็มิตซูบิชิค่ะ
มิตซูบิชิอันดับห้าสำหรับยอดรวมการจองรถทั้งหมดของทุกๆค่ายทุกๆยี่ห้อนะครับภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่สามสิบนี้รวมจนถึงวันนี้อย่างที่บอกนะฮะไม่ใช่รวมถึงวันนี้
ค่ะ
มันรวมแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวเลขณเวลานี้แล้วก็คือ สามหมื่ สองพันแปดร้อยสามสิบสอง คัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการผิดคาดกันไปนิดนึง เพราะว่าผู้จัดงานนั้นคาดว่าจะได้ประมาณสัก ห้าหมื่น คันนะครับ
ค่ะ
ก็คือเอาละแต่ว่าไม่ใช่คือเขาคาดว่าไม่เกิน ห้าหมื่น คัน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเพียงแต่ว่าตัวเลขอาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับ ก็ถือว่ายอดจองในปีนี้ตกวูบเลยทีเดียวครับจากปีก่อนๆค่อนข้างมาก เพราะว่าที่ผ่านมานั้นปีที่แล้วนั้นตกเกือบประมาณ แปดหมื่น กว่าคันนะครับ
แปดหมื่นกว่าเลยนะคะ
ครับ อาจจะเกี่ยวเนื่องด้วยนโยบายรถคันแรกของรัฐบาล แล้วก็สถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้อย่างที่กล่าวนะครับ
ค่ะ
จึงทำให้ยอดขายลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าใครที่พลาดงานนี้ไปในช่วงต้นปีหน้าในระหว่างปลายเดือนมีนาคมไปจนถึงต้นเดือนเมษายนนะครับ จะมีงานใหญ่อย่างมอเตอร์โชว์ของค่ายกรังปีกรุ๊ปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เตรียมเงินไว้รอกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าคาดว่าปีหน้าอาจจะมีรถใหม่ๆที่จะเปิดตัวมาเรียกเงินในกระเป๋าของคุณออกไปอีกครั้งหนึ่งครับ
เตรียมตัวกันไว้ค่ะ เตรียมตัวใช้จ่ายนะคะ
ครับ ครับเอาละทีนี้เรามาเข้าสู่วันนี้เราเอาเรื่องราวของข่าวคราวในแวดวงการยานยนต์มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ วันนี้เราจะหยิบเรื่องราวของทางด้านเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางท่านอาจจะเอ๊ะอะไรมันคือไอ้ Skyactiv เป็นยังไง EcoBoost เป็นยังไงอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับแนวทางในการพัฒนาเครื่องยนต์ของผู้ผลิตที่ได้รับความนิยมก็คือการนำเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะครับมาติดตั้งเทอร์โบซึ่งก็ทำให้เครื่องยนต์กำลังแรงมากขึ้น
ค่ะ
บางครั้งปริมาตรความจุกระบอกสูบต่ำๆนะครับเทอร์โบมีเทอร์โบเข้าไปเทอร์โบอาจจะไม่ใหญ่โตมากนะครับถ้าเท่ากำปั้นนี่แหละนะครับแต่ปรากฏว่าทำให้เครื่องยนต์นั้นมันแรงมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ยังคงคงคุณสมบัติที่มีอัตราการสิ้นเปลืองที่บอกว่าการปล่อยไอเสียก็ต่ำมากๆเลยทีเดียวครับ
ค่ะ โดยแนวคิดนี้นะคะ ก็ได้ส่งผลให้กับเครื่องยนต์หลาย ๆ แบบนะคะ ได้รับความนิยมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ของทาง EcoBoost นะคะ ของ Ford หรือว่าเครื่องยนต์ของผู้ผลิตยุโรปอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ที่มีเทอร์โบอยู่หลายรุ่นเลยค่ะล่าสุดค่ะ
อือฮึ
ก็มีผู้ผลิตญี่ปุ่นนะคะ ได้เตรียมส่งเครื่องยนต์ลักษณะดังกล่าวออกสู่ตลาดกันแล้วค่ะ
ครับผู้ผลิตรายหนึ่งนั่นก็คือของค่าย Honda ครับก็ไม่น่าเชื่อทีเดียวครับได้เปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่ๆที่มีชื่อว่า VTEC Turbo ปกติเราจะได้ยินคำว่า VTEC หรือ VTEC I หรือ VTEC Left นะครับ Left ก็
ค่ะ
แอล อี วี นี่แหละก็คือหมายถึงเรื่องของการประหยัด ประหยัดมลพลังงานแล้วก็มลภาวะแต่คราวนี้เขามีการติดตั้งเทอร์โบเข้าไปโดยมีถึงสามรุ่นด้วยกันครับประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี สี่ สูบมาพร้อมกับเทอร์โบแล้วก็มีการเน้นกำลังแล้วก็สมรรถนะในระดับที่สูงพอประมาณเลยทีเดียวสามารถให้กำลังสูงสุดได้ถึงสองร้อยแปดสิบแรงม้าโอ้นะครับถ้าเป็นนั่นเขาต้องอุทานสมัยก่อนเขาเรียกอะไรพระเจ้าจอร์จอ๋อนะครับแต่จริงๆพระเจ้าจอร์จแต่ถ้าพระเจ้าจอร์จก็อยู่นี่ครับ
พระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอก
นะฮะ
พระเจ้าจอกของเราค่ะ
กับ ซึ่งก็ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรหกแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ยูโรห้าก็ถือว่ามากโขอยู่แต่
ค่ะ
พูดกันง่ายๆว่ายูโรหกนี่ก็ถือว่าล่าสุดเลยทีเดียวโดยเครื่องยนต์ตัวนี้จะมาพร้อมประจำการในรถยนต์ของ Honda ตั้งแต่ปี ส องพันสิบสี่ คือปีหน้าเป็นต้นไปนั่นเองครับ
ค่ะ อีก สอง รุ่นนะคะ ก็ได้แก่เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่ สูบนะคะ ที่ติดตั้งเทอร์โบ และเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพัน ซีซี สาม สูบค่ะ ที่ติดตั้งเทอร์โบเช่นเดียวกันเลย โดย สอง รุ่นนี้นะคะ จะเน้นการตอบสนองที่รวดเร็วจากแรงบิดที่มากค่ะ การประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม และกำลังแรงม้าที่สูง โดยเครื่องยนต์ดังกล่าวนะคะ จะได้ประจำการในรถยนต์เล็กของ Honda นะคะในอนาคต แต่ยังไม่ไม่เผยกำหนดการค่ะ
ครับเครื่องยนต์ทั้งสามรุ่นนี้จะจะได้รับเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น Earth Dream นะครับก็คือ Earth ก็คือแบบเป็นอะไรที่
โลก
ความฝันที่มันของโลกอะไรเป็น
ใช่
ความสวยงามความเขียวขจีอะไรประมาณนั้นนะครับที่เน้นการประหยัดและการเผาไหม้อย่างหมดจดแล้วก็ส่งผลให้ได้รับกำลังมากขึ้นแล้วก็มีไอเสียที่น้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อ Honda เนี่ยได้เผยเครื่องยนต์ใหม่แบบนี้แล้วก็เป็นผลดีต่อผู้บริโภคอย่างเราเรานี่แหละครับจะได้ใช้ของดียิ่งขึ้นนั่นเองครับแม่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ค่าย Honda เขาได้มีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์กัน
ค่ะ
ไปดูอีกข่าวนึงครับอันนี้ข่าวนี้โอ้โหเรียกว่าข้ามประเทศไป ซึ่งผมก็ข้ามไปแล้วแล้วก็ไปมาแล้วจากที่กำลังจะบอกคุณผู้ชมอยู่นี้นั่นเองนะครับนั่นคือประเทศเพื่อนบ้านเราครับตอนนี้กำลังมีซีเกมอยู่นั่นคือ
เมียนมา
อ่าเมียนมาแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องเรียกคำไทยเต็มว่าอะไร
พม
สหภาพพม่า
สหภาพพม่านะคะ
ใช่ไหมประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามีอยู่หลายหลายชนชนเผ่านะฮะยังเข้ามารวมกัน
ค่ะ
นั่นก็คือค่ายของเชฟโรเลตนะครับซึ่งประกาศเปิดศูนย์ภาพลักษณ์เป็นแบรนด์เชฟ โรเลตใจกลางเมืองย่างกุ้งทีเดียวครับเพราะว่าเขาไม่เอากุ้งเผานะเขาจะย่างกุ้งอย่างเดียวครับเพราะว่าเริ่มโครงการความรับผิดชอบ
ไม่เอาอย่าง
<laughs> ต่อ ความรับผิดชอบต่อสังคมสามด้านนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่เป็นเอกลักษณ์ในการเปิดตลาดใหม่ของเชฟโรเลตครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก่อนก่อนหน้านี้นะคะทางเชฟโรเลตค่ะ ประกาศเปิดตลาดนะคะในพม่า ด้วยการแต่งตั้งบริษัทนะคะ Pacific Alpine เมียนมาจำกัดค่ะ ให้เป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวเลยนะคะ โดย Pacific Alpine เมียนมานะคะมีการแผนมีแผนการสร้างเครือข่ายผู้แทนจำหน่าย รองรับการจัดจัดจำหน่ายรถเชฟโรเลตนะคะหลากหลายรุ่นเลย ตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ
ครับสำหรับการประกาศเปิดศูนย์ภาพลักษณ์แบรนด์เชฟโรเลตที่ตั้งอยู่ในอาคารหมายเลข แปดสิบเอ็ด มุมถนนเลดันและอินเซงนะครับไม่รู้อ่านถูกเปล่านะฮะก็แต่ว่าก็อ่านประมาณนี้ฮะอินเซง
ค่ะอินเซง
ประมาณนะเอ็นอิงเสงนะฮะอินเสงมากกว่านะฮะถ้าอินเซงแล้วก็คงจะไม่ดีแหละนะครับเขตคามานะครับเป็นเขตคามายุทธเป็น
ค่ะ เซ็งเลย
township นะครับเมืองย่างกุ้งของพม่าแล้วก็มีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้าในการเข้ามาสัมผัส รถของเชฟโรเลตและก็ผลิตภัณฑ์ของเชฟโรเลตอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับโดยผู้มาเยือนศูนย์แห่งนี้ก็ยังได้รับทราบถึงโครงการความรับผิดชอบของต่อสังคมและก็โครงการเพื่อชุมชนของเชฟโรเลตด้วยครับ
ค่ะขณะที่โครงการความรับผิดชอบต่อสังคมด้านแรกคือ Chevrolet Wow World Football ค่ะ ซึ่ง Chevrolet นะคะจะมอบลูกฟุตบอลที่ไม่มีวันแตกค่ะ ห้าพัน ลูกให้แก่เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทั่วไปนะคะในประเทศพม่าภายในช่วงระยะเวลา
อืม
หก เดือน ส่วนอีกหนึ่งโครงการค่ะ เป็นโครงการ Chevy Care นะคะ ซึ่งการส่งมอบรถเชฟโรเลตสองคันให้แก่องค์กรเพื่อการกุศลค่ะ ที่ไม่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลสำหรับการใช้งานเพื่อบริการผู้คนได้อย่างกว้างขวางค่ะ แล้วก็มีการเข้าถึงชุมชนที่ห่างไกลได้มากขึ้นนะคะ ในระยะเวลา หก เดือนค่ะ
ครับสำหรับโรงงานประกอบรถยนต์เนี่ยที่อยู่ในที่ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือจริงๆแล้วเราประกอบรถยนต์ในบ้านเรานะครับแล้วก็ส่งไปจำหน่ายอย่างประเทศพม่าก็คือพม่าเองนั้นก็เป็นถือได้ว่าเป็นตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
อีกตัวแทนหนึ่งนะครับ
อีกทอดหนึ่งของเรา
ที่ ของไทยนั่นเองครับ
ค่ะ
แต่อาจจะเห็นว่ามีภาพฝรั่งฝรั่งอะไรเงี้ยก็ธรรมดาครับเพราะว่าเชฟโรเลตนั้นเป็นรถในตระกูลยุโรปนะฮะของเจอรอนมอเตอร์ดูแลโดยเจอรอนมอเตอร์นั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งก็ถือได้ว่า ขณะที่โครงการความรับผิดชอบต่อสังคมด้านด้านแรกของเชฟโรเลต One World Football ที่เชฟโรเลตจะมอบลูกฟุตบอลที่ไม่มีวันแตก ห้าพัน ลูกเนี่ยนะครับ ให้แก่เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทั่วประเทศพม่าแล้วภายในช่วงเวลา หก เดือนครับส่วนอีกหนึ่งโครงการนั่นก็คือโครงการเชฟวี่แคร์นะครับซึ่งจะส่งมอบรถเชฟโรเลต สองคันให้แก่องค์กรเพื่อการกุศลที่ไม่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลนะครับสำหรับการใช้งานเพื่อบริการให้ผู้คนได้อย่างกว้างขวางและเข้าถึงชุมชนห่างไกลได้มากขึ้นในระยะเวลาแค่หกเดือนเท่านั้นครับ
ค่ะสำหรับโครงการสุดท้ายนะคะมุ่งเน้นที่การศึกษาแล้วก็การฝึกอบรมค่ะ โดยเชฟโรเลตนะคะและพันธมิตรจะมอบเครื่องยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ให้แก่วิทยาลัยเทคนิคในพม่านะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกอบรมจากประสบการณ์จริงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยอีกด้วยค่ะ ซึ่งโครงการทั้งหมดนี้นะคะยังสอดคล้องกับปรัชญาของเชฟโรเลตค่ะในการตอบแทนกลับสู่กลับคืนสู่สังคมนะคะที่เชฟโรเลตดำเนินธุรกิจอยู่ด้วยค่ะ
ครับนะนั่นแหละครับนั่นก็เป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นของค่ายเชฟโรเลตที่ถือได้ว่ากำลังก้าวเข้าสู่ประเทศที่กำลังพัฒนา
พัฒนาเลยค่ะ
นะครับเพราะว่า ในพม่าเนี่ยปัจจุบันนี้ก็เป็นรถที่ขับด้วยพวงมาลัย ขวา
ขวา
แต่ขับขวาแต่พอรถส่วนใหญ่รถมือสองก็มาจากบ้านเรานะฮะจากประเทศไทยนี่เองครับ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งเขาก็ทางพม่าเองก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนก็คือณเวลาต่อไปนี้ก็คือว่าจะใช้รถพวงมาลัยซ้ายแล้วนะครับแต่ก็ก็เพิ่งจะเริ่มนะครับสำหรับเรื่องของ ยานพาหนะที่ใช้ในพม่าณปัจจุบันนี้
ค่ะ
ครับไปต่ออีกข่าวหนึ่งครับหลังจากที่ผ่านมาสองปี ที่มีประกาศมีการประกาศล้มละลายกันนะครับแหมฟังแล้วดูแบบน่ากลัวนะล้มละลายนะฮะเพราะจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะล้มละลายของผมนี่ล้มแล้วก็นะฮะ
ใช่ล้มละลายเลยค่ะ ล้มแล้วลุกได้นะอาจารย์ไม่ละลาย
<laughs> ล้มแล้วลุกได้ อะไรลุกฮะ
ล้มแล้วลุกไงอาจารย์การทรงตัว
อ๋อล้มตัวเราล้ม
ใช่ก็ตัวล้มลุกได้
แล้วก็ลุกได้โอเคฮะ ซึ่งในตอนนี้ซาบก็ส่งสัญญาณแบบเขาเรียกว่ามาเป็นที่ผจรอ่อนๆอะไรออกมาให้ตลาดรถยนต์ทั่วโลกได้รับรู้แล้วว่ารถยนต์สัญชาติสวีเดนที่กำลังเตรียมสายพานการผลิตประกอบในโรงงานที่เขาเรียกเมืองอะไรนะผมโทฮันตันโทฮัตตัน
ค่ะ
นะฮะในการผลิตรถยนต์รุ่น รุ่นซาบ เก้าขีดสาม นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เราเตรียมพร้อมกลับเข้าสู่ตลาดภายใต้เจ้าของใหม่นั่นก็คือ เอ็น อี วี S นะครับอืม
S นั่นเองค่ะ ค่ะ นายมิเคลนะคะ โอสลุนนะคะ โฆษกของ เอ็น อี วี หรือ National นะคะ Electric Vehicle Sweden ค่ะกล่าวยืนยันนะคะ
ครับ
ถึงข่าวนี้ว่าทางซาบค่ะกำลังเริ่มต้นนะคะ เดินเครื่องจักรเพื่อทดลองการผลิตรุ่น เก้าขีดสาม ค่ะ โดยในตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองและเตรียมการนะคะ คาดว่าจะกลับมาเริ่มกำลังการผลิตอย่างเต็มตัวในปีหน้าค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับนับจากเดือนเมษายนปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะที่โรงงานทรอลฮัตตันนะครับของซาบนั้นกลับมาผลิตอีกครั้งหลังจากที่รถยนต์ซาบคันสุดท้ายหลุดออกจากสายพานการผลิตในเดือนนั้นแล้วก็หลังจากนั้นอีกหกเดือนนะครับในวันที่
ค่ะ
สิบเก้า ธันวาคมนี้นะฮะซาบก็ต้องเปิดถูกปิดกิจการเพราะว่าล้มละลายในงั้น เอ็น อี วี เอส เนี่ยนะครับเขาก็ซื้อกิจการของซาบเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาไม่ใช่เมื่อกี้ผมบอก สิบเก้า ธันวาคมนั้นหมายถึงปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นการปัดฝุ่นแล้วก็นำชื่อซาบกลับมาสู่ตลาดอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะเริ่มขึ้นในเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หลังจากที่ข้อตกลงต่างๆที่ทาง เอ็น อี วี เอส นะครับกับซัพพลายเออร์ชิ้นส่วนได้ตกลงกันเสร็จสิ้นกระบวนการครับ
ค่ะ รถยนต์ของซาบนะคะที่ถูกผลิตออกขายในปีหน้าค่ะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะคะ และในปี สองพันสิบสี่ นะคะ จะมีการผลิตเวอร์ชัน อี วี ค่ะ ที่ใช้ในโครงการของ เก้าขีดสาม ออกขายในตลาดด้วยนะคะ โดยเป้าหมายใหญ่ของซาบนะคะ คือการบุกตลาดรถยนต์ในจีนค่ะ ซึ่งเหตุผลหนึ่งนะคะ เป็นเพราะว่า เอ็น อี วี เอส นะคะ นั้นถูกถือครองโดยฮ่องกงอินเตอร์ขออภัยค่ะฮ่องกง National Model Energy Holding นะคะ และมีเทศบาลเมืองชิงเต่านะคะถือหุ้นอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
ครับ แล้วก็ล่าสุดนั้นทางซาบก็ได้เปิดตัวรถซีดานยอดฮิตของค่ายขึ้นมาอย่างซาบ เก้าขีดสาม Aero นะครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับประกาศจำหน่ายอย่างเป็นทางการซึ่งซาบ เก้าขีดสาม Aero รุ่นปี สองพันสิบสี่ นั้นก็ยังคงใช้รูปโฉมรถของรุ่นปรับโฉมที่เปิดตัวในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นหน้าตาการออกแบบที่หลายคนยังคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่อยู่แล้วนะนะครับแต่ว่าในส่วนที่เปลี่ยนไปก็คือโลโก้รูปตัวกริฟฟินนะครับได้ถูกถอดออกไปแล้ว โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยระบบขับเคลื่อนซาบ เก้าขีดสาม ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบขนาด สองพัน ซีซี ซึ่งก็ให้แรงม้าถึง สองร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับทั้งนี้มีให้เลือกจับคู่ทั้งกับเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติด้วยครับ อืม ซึ่งก็ถือได้ว่า ซาบนี่นะครับ เก้าขีดสาม Aero นะครับก็จะ
ค่ะจะเริ่มจะมีการเริ่มจัดจำหน่ายนะคะในสวีเดนตั้งแต่วันนี้ค่ะ สิบ ธันวาคมนะคะ ในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โดยสวีเดนนะคะ ขออภัยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บาท
ค่ะ ขออภัยค่ะเป็นโครน
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันโครนสวีเดนเออเงิน
สวีเดนค่ะหรือถ้าเป็นเงินไทยขออภัยค่ะ
แม่
เป็นเงินไทยนะคะ ก็ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
ก็พอดีขายสองแสนเก้าหมื่นบาทเจ็ดหมื่นบาทก็เจ๊งอ่ะนะ
สองแสน หนูก็ว่าเอ๊ยยังไง
เออนะเปิดตัวมาใหม่ทั้งทีนะมาขาย สองแสนเจ็ดหมื่นแม่
ค่ะ
อ้าวนะนะฮะเพื่อไป พอดี นะพอดีน้องฟ้าเราเราเออไปนิดนึงครับต้องขออภัยนิดนึงนะฮะ
ขอให้ค่ะ
ไปต่อกันอีกสักข่าวครับกับค่ายรถเกาหลีอย่างเกียร์ครับ
ค่ะ
เกียร์นี่เคยมีชื่อตอนนั้นก็มีเคยเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายในค่ายของพรีเมียร์เกียร์นะครับซึ่งก็อยู่แถวเลียบทางด่วนนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เกียร์ก็ตอนนั้นก็คือในประเทศไทยแต่ว่าในเกียร์ที่อยู่เกาหลีเนี่ยก็คือณขณะนี้เนี่ยก็คือทางค่ายฮุนไดเนี่ยก็เข้าไปเทคโอเวอร์อยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเกียร์ก็ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาประเทศไทยก็มีการบริหารโดยเบ็ดเสร็จโดยที่ไม่เกี่ยวอะไรกับทางทางตัวเกาหลีก็คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นคนไทยนี่แหละเป็น
ค่ะ
distributor เองนะครับเกียร์ก็ได้มีการปรับโฉมในรุ่น Sportage นะครับซึ่งก็เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ โฟร์ wheel drive นะครับอัปเกรดคุณภาพแล้วก็ปรับราคาเหนือคู่แข่งในตลาดสหรัฐนะครับก็คือเกียร์ Sportage ตัวนี้ก็คือ เอส ยู วี ขนาด Compact นั่นเอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นขายดีของเกียร์มอเตอร์ในตลาดโลกก็ได้รับการปรับโฉมเป็นรุ่นปี สองพันสิบสี่ นะครับโดย Sportage นั้นโฉมนี้ก็ยังอยู่ในวง พูดง่ายๆว่าอายุของ generation ที่สาม ทำตลาดมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบ นะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนอกจากจะมีมีให้ไม่มากนักแต่ว่าการปรับปรุงเครื่องยนต์และอุปกรณ์มาตรฐานนับว่ายังคุ้มค่าทีเดียวครับ
ค่ะ เกียร์นะคะ ปรับปรุงเครื่องยนต์ สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตรนะคะ ด้วยการเพิ่มระบบฉีดเชื้อเพลิงตรงนะคะ หรือ Direct Injection นั่นเองค่ะ ช่วยให้การใช้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และลดอัตราสิ้นเปลืองลง นอกจากนี้นะคะ ตัวเลขพละกำลังก็ยังเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ด้วยนะ โดยนะคะ เมื่อเทียบรุ่นก่อนหน้า Sportage นะคะ เอ็ม วาย สองพันสิบสี่ ค่ะ มีกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุด ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมเมตร และในรุ่นพื้นฐานนะคะ จะได้รับการติดตั้งนะคะ ช็อค shock absor shock absorber ใหม่นะคะ ที่ได้รับ setup ในแบบสปอร์ตค่ะ จากเดิมที่เคยมีให้เฉพาะในรุ่นกลางและรุ่นท็อปค่ะ
ครับ ครับ shock absorber ส่วนใหญ่เราก็จะเรียกโช้คไงฮะ
โช้ค
เรียกไปเรียกโช้คจริงๆแล้ว ไม่ใช่โช้คต้องเรียก
shock ab
shock absorber
shock shock absorber
นะฮะ จะไม่ใช่ช็อคซีนีมานะครับนะเพราะว่าช็อคซีนีมาก็คงอยู่ข้างๆผมเนี่ย
ใช่ หนูเนี่ยจะช็อกซีนีมาเลยไม่ช้าค่ะ
ครับ รุ่นพื้นฐานของ Sportage แอล เอ็กซ์ เนี่ยเปิดราคาจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับไม่รวมค่าขนส่งซึ่งจะมีค่าขนส่งอีก แปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับแล้วก็ตัดไปรุ่นเกียร์ธรรมดาออกไปเนี่ยเท่ากับว่าเพิ่มเงินจากรุ่นที่แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ
ค่ะ
สำหรับเครื่องยนต์นะแล้วก็มีเกียร์อัตโนมัติแล้วก็มี ตัว shock absorber เป็นแบบสปอร์ตนะฮะก็คือมีการ rebound rebound ที่ค่อนข้างจะเป็นแบบสปอร์ตมากขึ้นราคาเริ่มต้นใหม่ก็ส่งผลให้ Sportage ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยมีราคาสูงกว่าคู่แข่งในตลาดอย่าง Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นี่แหละถ้าเข้ามานะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าตัวแทนจำหน่ายบ้านเราเอาเข้ามาเนี่ยโอ้โหจะเป็นตัวเรียกว่าเป็นคู่แข่งของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เลยทีเดียว ซึ่งเป็น Skyactiv ที่ว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวครับ ก็คือ Hyundai Tucson นะครับ
ทูซอน
แล้วก็ยังมี Mitsubishi Outlander อีกตัว ซึ่งเป็น Outlander Sport นะครับนั่นก็หมายถึงว่าเกียร์นั้นมั่นใจในศักยภาพของ Sportage มากพอดูทีเดียว ถ้าหากถ้าเกิดว่าเรามาดูจากยอดจำหน่ายที่ผ่านมาก็จะพบว่า Sportage นั้นมีค่าเฉลี่ยของยอดจำหน่ายในสหรัฐนั้นสูงขึ้นมาโดยตลอดครับ
ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาใหม่นี้ก็นับว่ายังต่ำกว่าผู้เล่นหลักนะคะ อย่าง Ford Escape Chevrolet นะคะ
Escape ฮะ Ford
อ่า S Escape นะคะ Chevrolet Equinox นะคะ
ครับ ครับ
Nissan Route นะคะ Jeep Cherokee และ Toyota อาร์ เอ วี โฟร์ นะคะ โดย Sportage รุ่นกลาง
อ่า
อี เอ็ก
ลาโฟครับ
ลาโฟ
นะฮะ
ลาโฟค่ะ โดย Sportage รุ่นกลาง อี เอ็กซ์ นะคะ จะจำหน่ายที่ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ค่ะ หรือราว แปดแสน บาทนะคะ ส่วนในรุ่นท็อปของเรา เอส เอ็กซ์ Turbo Charge จบที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท หรือราว แปดแสนหกหมื่น บาทค่ะ
อืมนะฮะก็คือหมายถึงว่าพบกันอีกเพิ่มไปอีกประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็จะได้ประมาณ แปดแสน ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็ราคาก็ใกล้เคียงกับตัว ซี เอ็กซ์ ไฟว์ อะไรต่างๆที่อยู่ในนี้ แต่พวกอย่าง Jeep Cherokee อะไรพวกนี้ก็คือณเวลานี้เนี่ยก็คือก็เขาเรียกอะไร อยู่ในหลุมแล้วไม่มีใครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะอย่างเป็นทางการ
ลง
ก็ยังมีเพียงแต่เหลือค่าย
ค่ะ
Chevrolet ค่าย Ford นะครับนิสสันแล้วก็โตโยต้า
โตโยต้า
แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ผมว่านิสสันเนี่ยน่าจะเป็นตัวจุกมากกว่าที่เอามาตัวเปิดตัวในงาน Motor Expo ครั้งนี้
ค่ะ
และนี่ก็คือข่าวคราวที่เรามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับในเรื่องความเคลื่อนไหวของในแวดวงการยานยนต์นะครับ ช่วงหน้า
ช่วงหน้าเปิดสายนะคะ ให้คุณผู้ชมได้โทรเข้ามาปรึกษาปัญหารถยนต์กันแบบสดๆเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปดถึงเก้า หรือจะเป็น
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะ สามารถส่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะส่งเข้ามาปรึกษาปัญหารถยนต์ก็ได้อย่าลืมบอกยี่ห้อรุ่นแล้วก็ปีของรถด้วยนะคะสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะคะ ก็พิมพ์ เอ็ม ก่อนแล้วก็เว้นวรรคนิดนึงนะคะ
อือฮึ
ตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ
Haunt you anymore. Where the brave are free and lovers.